สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทุเรียนของสวนสบายๆแปลงที่ตั้งอยู่ที่บ้าน คำโทน อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี อายุครบ สี่ ปีแล้วครับ นู่นครับต้นมันเนี่ย สี่ปีเต็ม ไม่ได้มาถ่ายเพื่อนๆชม นานมากแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ตัด แต่งกิ่งครับ เพราะว่าสี่ปีเนี่ย มันเริ่มเห็นแล้วครับว่า มันแน่นหรือไม่แน่น กิ่งไหนควรเอาออก กิ่งไหนควรเอาไว้ <laughs> ไปตัดกันเลยครับ ผมตัด ผ่านมาแล้วสองต้น ต้นนี้ตัดแล้วครับ ต้นข้างหน้าเนี่ย ยังไม่ได้ตัด ทรงพุ่ม ใหญ่โตทีเดียวครับ เดี๋ยวไปเลือกตัดสักกิ่งสองกิ่งสามกิ่งครับ กิ่งไหนดี <laughs> มันโต อ๋อ นี่กิ่งนี้ เอาออกดีหรือเปล่า กิ่งนี้ อืม มันก็ไม่ซ้อน มันชี้ไปอีกทิศทางหนึ่ง เออสองกิ่งนั้น เออ กิ่งนี้เอาออกดีกว่า ตัดเลยครับ ตัดไม่ยากครับ ใช้เลื่อย <laughs> นี่ นี่ <laughs> แน่นเลยครับ อันนี้กิ่งข้าง กิ่งแขนง ตัดออก กิ่งนี้เนี่ย โอ้โห ต่ำไปแล้วครับ เอาออกเลยครับ เลี้ยงต้นมา หลายปีแล้วครับ กิ่งนี้เนี่ย เออ ตอนนี้ก็ถึงเวลาตัดทิ้งครับ ที่เอาไว้เมื่อก่อนก็ให้มันเลี้ยงลำต้นนะครับ อืม กิ่งนี้เนี่ย มีกิ่งนี้ละ อ่ะ เอาออกดีกว่า เลี้ยงลำต้นมานานพอสมควร โอ้ <laughs> ตัดทิ้งเยอะเลยครับ นี่ เบาลงแล้ว อืม โคนต้นโล่งแล้วครับ นี่โคนต้นประมาณนี้ครับ กิ่งในอีก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุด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  <laughs> อืม เอ๊ะกิ่งนี้เนี่ย ติดชิดเกินไปครับ จัดเลยครับ นี่ ออกอีกกิ่งนึง ฮ่า ต้นนี้ไม่สูงมากนะครับ โอ้ย ตัดออกกิ่งใหญ่มากเลยครับ <laughs> นี่ เออ โล่ง โปร่งขึ้น ประมาณนี้ครับ แขนงเล็กๆพวกนี้ก็เอาออกครับ ใช้กรรไกรตัดออกไป กิ่งใหญ่ก็ เอาแค่นี้เก็บไว้ อืม กิ่งนี้เนี่ย อ่าไม่เป็นไร เอาไว้ดูเล่น <laughs> ทุเรียนผมโตแล้วครับ อืม ต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ ประมาณนี้แหละครับ ทุเรียนสวนสบายๆ อายุครบสี่ปีแล้วครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ